เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ในวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าการทำเชือกฉุดราชรถและพระราชยานเพื่อใช้ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีค่ะ ที่ในวันนี้นะคะก็มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าถ้าหากเป็นไปตามแผนก็จะสามารถส่งเชือกสำหรับชักลากราชรถทุกองค์ให้ทันซ้อมใหญ่ภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยทางด้านของพลเรือตรีสุรพงษ์อำนักสอนระเดชนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการกรมอู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือเผยว่ากรมอู่ทหารเรือได้รับมอบหมายให้ทำเชือกในการฉุดลากราชรถแต่ละองค์ซึ่งประกอบไปด้วย เวชยันเวชยันตะราชรถราชรถน้อยและเกรินบันไดนาคซึ่งแต่ละองค์ก็จะใช้เชือกในการฉุดลากหกเส้นได้แก่ด้านหน้าสี่เส้นหลังสองเส้น ที่แต่ละขั้นตอนดำเนินการก็จะมีความปราณีตเพื่อให้งานนั้นออกมาสวยงามสมพระเกียรติโดยเชือกชักราชรถนั้นมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆในงานพระราชพิธีซึ่งก็เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ช่วยฉุดให้ราชรถเคลื่อนที่ไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะการทำเชือกฉุดราชรถค่ะคุณผู้ชมคะจึงต้องดำเนินการอย่างรอบคอบซึ่งทหารเรือทุกคนก็ทำถวายด้วยใจค่ะ และช่วงนี้เราไปต่อกันที่ความคืบหน้าเหตุพลุระเบิดนะคะในงานตรุษจีนที่จังหวัดสุพรรณบุรีในชื่องานปีในช่วงที่จัดงานปีทองมังกรสวรรค์นะคะ ซึ่งภายใต้ชื่องานตรุษจีนสุพรรณบุรีปีทองมังกรสวรรค์นั้นล่าสุดค่ะทางด้านของนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้แถลงถึงสาเหตุพลุระเบิด โดยผู้ที่รับผิดชอบและการช่วยเหลือเยียวยา โดยมีประชาชนในพื้นที่ชุมชนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหลังศาลเจ้าหลักเมืองและชุมชนใกล้เคียงนะคะหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมการฟังเข้าร่วมฟังการแถลงข่าวด้วยค่ะซึ่งเบื้องต้นนั้นนะคะตามระเบียบเรื่องของเงินทดรองราชการของทางด้านกระทรวงการคลังว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก็จะดำเนินการจ่ายให้ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาท โดยการสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะคะตามข้อเท็จจริงก็จะมีการแจ้งและก็จะมีการตรวจสอบรายชื่อรวมไปถึงบ้านเลขที่ก็เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะคะ และส่วนต่างที่เหลือนอกจากนี้อาทิเช่นเครื่องใช้ภายในบ้านก็จะให้เป็นการช่วยเหลือเยียวยาจากคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและคณะผู้จัดงานและก็จะมีการเร่งให้มีการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะคะว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวสุพรรณบุรีมานานนับร้อยปีแต่หลังจากที่เริ่มสร้างมังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะคะซึ่งก็สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะก็ปรากฏว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นหลายครั้งหลายครานะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นเกิดเหตุไฟไหม้เกล็ดมังกรที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถึงสองครั้งแต่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดับไฟได้ทันจนกระทั่งมาครั้งนี้นะคะก็เกิดเหตุพลุระเบิดไฟไหม้บ้านเรือนชาวบ้านส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากชาวบ้านนะคะก็ต่างเชื่อกันว่าอาจเป็นเพราะอาถรรพ์เพราะว่าตัวอาคารอุทยานมังกรสวรรค์นั้นเป็นมังกรขนาดใหญ่อยู่สูงกว่าองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเปรียบเสมือนเป็นการลบหลู่ก็เป็นได้ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะในเรื่องของความเชื่อหรือความศรัทธานั้นนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ห้ามหรือบังคับกันไม่ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างได้เช่นเดียวกันกับที่ล่าสุดนะคะทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศค่ะที่ได้มีการแจ้งนะคะว่ามีสี่ประเทศได้ถอนคำเตือนเหตุก่อการร้ายในไทยหลังจากที่ทางกระทรวงนั้นได้มีการเดินหน้าชี้แจงสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยทางด้านของนายเจษฎากตเวทินรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่า ล่าสุดมีสี่ประเทศที่ถอนคำเตือนการก่อการร้ายในไทยแล้วคืออิสราเอลจีนขณะที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีนั้นก็ได้มีการปรับลดระดับคำเตือนลงเหลือเพียงการเตือนภัยคุกคามก่อการร้ายในภาคใต้เท่านั้นค่ะซึ่งจากเดิมมีการประกาศเตือนกันทั้งหมด สิบแปด ประเทศด้วยกันแต่ทั้งนี้นะคะอิสราเอลก็เป็นประเทศแรกค่ะที่ออกคำเตือนการก่อการร้ายในไทย และก็เชื่อว่าการถอนคำเตือนดังกล่าวของอิสราเอลนั้นอาจส่งผลให้ประเทศที่เหลือนั้นลดหรือปลดคำเตือนกันในภายหลังต่อไปค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังคงประกาศเตือนไว้บนเว็บไซต์สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยแต่คำเตือนดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ของทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแต่อย่างใดและก็ไม่ได้มีการประกาศห้ามให้ชาวสหรัฐนั้นเดินทางมายังประเทศไทยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะกระทรวงการต่างประเทศของไทยนั้นก็ยังคงให้ข้อมูล ด้านการประกาศคำเตือนอย่างต่อเนื่องพร้อมกับติดตามด้วยนะคะว่าถ้าหากมีประเทศใดออกประกาศคำเตือนที่รุนแรงกว่าสถานการณ์จริงก็จะมีการชี้แจงและขอให้ลดระดับเป็นกรณีกรณีไปค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะสิบแปดประเทศก็ได้ออกประกาศคำเตือนการก่อการร้ายในไทยโดยได้มีการอ้างคำเตือนของสหรัฐแต่ทั้งนี้การประกาศเตือนแค่แจ้งให้พลเมืองตนเองทราบว่าอาจจะมีการก่อการร้ายในไทยโดยไม่ได้ออกประกาศห้ามเดินทางมาที่ไทยแต่อย่างใดค่ะ เรามาปิดท้ายกันช่วงแรกนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกับข่าวอุบัติเหตุรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพด่านช้างนะคะหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าห้าสี่ สุพรรณบุรีพุ่งชนกับรถกระบะวีโก้หมายเลขทะเบียนต่อเต่าทอทหาร แปดหกเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร ก็เกิดเหตุกันที่บริเวณสี่แยกพลับพลาชัยถนนอู่ทองค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะก็ส่งผลให้รถตู้เสียหลักพลิกคว่ำและก็ตกลงคลองข้างทางค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนสามรายเป็นเด็กชายวัยสิบขวบหนึ่งรายและชายหญิงนะคะอีก
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าว ลึก
สองราย ส่วนผู้บาดเจ็บค่ะก็ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะคะซึ่งผู้ที่บาดเจ็บก็ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนั้นขณะนี้ก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลอู่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนคนขับรถตู้โดยสารนั้นไม่ได้หลบหนีแต่อย่างใดซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวเพื่อที่จะนำไปสอบปากคำค่ะ และทั้งหมดที่ไล่เรียงวันนี้นะคะก็เป็นข่าวแล้วก็สถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ